สบายดีหมู่เพื่อนพ่อแม่พี่น้องมูดตะกนยินดีต้อนรับเข้ารซูซองบั๊บปุ๊คนกินเก่ามันมีกับข้าวปลาเลงหอยละห้องเก่ามันนี่หาอยู่หากินเก่ามาเพื่อเดียวมันนี่เพราะว่ามันมีกับอากาศฮ้อนเลยพี่น้องอยู่บ้านอบเป่าอากาศฮ้อนแห้งเลยบั๊บปุ๊บกับเลยสีว่ามาข้าวปลาแล้วก็เลาะห้วยห้วยน้อยเบิ้งยันมีกุ้งงูสิงพี่น้องมันออกมาลินตําห้วยน้อยห้วยน้อยห้วยน้ำเพราะอากาศมันฮ้อนแห้งมันนี่เอากระเปเบิ้งน้ำกันพี่น้องว่าสีมาหรือว่ามันนี่กับทางแถวสบาย เป็นปลาใหญ่พี่น้องแต่ว่าเราใชลอาหงวยนี่แหละใชลอาหงวยน้อยไปหน้องยันมีงูสิงมันออกมาลินนำพี่น้องเพราะว่าอากาศมันห้อนแหงเลยอบอ้าวเลยอยู่บ้านไม่ได้ซสำพี่น้องเลยมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสเราไปคือเก่าพี่น้องแต่ว่ามื่อนี้ก็มาผู้เดียวพี่น้องเพราะ่ปุบปับก็โดนเลไม่ได้เข้าป่าไม่ได้ลอาหง้วยกับพู้ว่าสีมันรือบ่มืาอนี้พี่น้องมื่อนี้กับพู้ว่าสีมันรือบ่กับไปติดตามเบึงน้ำกันพี่น้องเพราะว่าเราก็จะไได้หาอยู่หากินโดนแล้วพี่น้อง บึงคักแลลวสงคือพนสินสตกพี่น้องเอ้ยพุ่นมืดขึ้มอยู่ตอนกลางเวนแดดบังแห้งๆพี่น้องเกือบสิพาพัดคนปัดมาเขาชีาา่าวิเขาปลาหายอ,อยู่หากินมืดขึ้มอยู่พนสิตกอยู่นี่แหละพนพากาศกับวนไหนวันนอนพี่น้องเลยสิเลตามห้วนยน้อยแหละทุกคนนะเลยาหลาอาพวกงูสิงงูจาะงูสิงอย่าพี่น้องเลย ทะเลาะไปจนสุดหัวแล้วก็หากาเดินทางกลับพี่น้องเพระาะว่ามันนี่ก็มาเลาะหัวน้อยแล้วมันะเลาะปลา เจองูเลยพี่น้องงูตัวใหญ่หนึ่งมันเล่นเข้าไปในตัวนี้แหละมันแล่นเข้าไปในก้อนหินตัวนี่เลยมันแล่นเข้าไปในก้อนหินตัวนี่เลยมาช่เอาค่อยออ,ออกกัน ข้าไปคนที่ไหนกนเนาะวยังเจอบริ งูเลยพี่น้องเลยแต่ไรจับมันบาทันสิได้เลยตัวบักใหญ่หนึ่งโอ้คางเดียวพี่น้องโอยาดที่ว่าแล้วเลยโอกาสมีแค่ค้งเดียวพี่น้องเอ้ยลาดซ้ดดำัดน,นี้่ไ้กินซ้ำไว้เลิมันตื่นเฮาเฮาตื่นมัน เสดายเลยไปได้กินซ้ำแบดนี้ไงเติบอยู่พี่น้องเลยซ้ำด่าม,มีดนั่นแหละด่าม,มีดด่าผานแหละซ้ำนั่นเลยกระไงเติบอยู่บ่ทันช้ำวะเสีดายดิเสียดายดิจุ่มบาดเอาขาบ่ปืบไหลนี่จนบาดเอาขาปู่ขาจนบา,า,าพดาบาพี่น้องไหลมัน เตว oh, ิตเตวิตก็เห็นว่ามันเข้าอยู่ในก้อนหินตัวนั้นแต่ว่าบุหงามันออกทางใดแล้วพี่น้องโอ้ยปตาชิดาเลยนี่แบบของประทันมันพี่น้องเลยถือว่าเป็นบทเย็นทุกคนนี้เดี๋ยวเขาจะกอย่างหล่ออีกเก่านี่ไอ้บุหงาเขาเอินมากๆอ่ะยางอันนี้นะทำมันสุกแล้วมันซีแซ่บพี่น้องโอ้ไปตาชิดายดิเด็ดๆมีแล้วตัวสุกพี่น้องนี่ตัวสุกเนี้ยจะเอามากินเนี่ย นี่โตมันสุปพี่น้องจักหวางยังเกิดนี่นะอันนี้จักหวางยังเกิดนี่เป็น้องแซ่บยายบาลเนี่ยฉี่หน่อยายบาลเดี๋ยวเบาสีคอยเลาะห่วยเลยพี่น้องเต็มกินที่เจอแล้วแต่ว่าเหาพลาดพี่น้องได้จับบาทันบัดนี้เทายสีคอยยองยองเลาะึ้นเก่ากันแหละอย่ามันเห็นอีกตัว ตัวเสียดายเลยโอกาสมีแต่เธอเดียวพี่ดงเหลาะือว่โชคของเฮาแล้วแต่ว่าเฮาพลาดไปซื้อถ้าว่าท่านเป็กิน,น,กนอีกอะโอ้คือคักเลยพีไ่ได้กินมินูเต็มต้มง,งูครับพี่น้องส่วงงูต้มง,งูเลยพี่น้องนี่แหละอากาศฮอนพี่น้องถ้าเป็นยามอากาศฮอนแบบนี้ละ่ะเลาะแคมห้วยน้อยนี่เห็นโลดงูสิง จะเป็นหอยเม่นนี่แหละว้าขะอะไรจุดแผนเลยว้าจะแผนจนแผนเลยแซยกลับโนนี่กระชือกงนี่บางทีก็ไปบังตาจะกัน,นยังนะแผนหมดเลยหอ,อกอยู่ด้วยป่นย้่น,ย,นยันเม่นตัวเม่นคือจะมียกตรงนี มันจะก็คือจะกักอยู่เนาะโกนมันอยู่ในคนแะล้วก,ก็ดีถ้าใส่กับดีคือจะตึกเลยที พ่อสะบานเข้ามาใช้กรับหมดแล้วหมดมันกินแต่บอลลันจะกราบใครไปใส่นะมันกินหมดเลยแต่บอลลันเนาะเออเข้ามาใส่กรับพี่น้องเลยลืมยามมาจักกันนะ หอยมูดุดพี่น้องเลยเป็นหอยมูดุดพี่น้องเป็นมูตัวน้อยนั่นแหละประมาณสิบโลซาโลนั่นแหละว้ามันดุดเต็นบ่เป็นหอยมูดุดพี่น้องเลย อยู่ในปุ่นเล็กหน่อยก็ใส่กับดักหนูเออจะไปเขามาหาอยู่หากินกับเต็มอยู่ตอนนี้ข้มือพาเจ้าข้มือข้มือพีอยังลงอื้อ จักไปมาเห็ดนี่นะขักได้ข่อยเห็ดเด้โอ้ขักได้ข,ข่อยเด้อชักไปมาเห็ดนี่นะพุ่นประมาณเดือนหนึ่งมาจักข่อยนี่บางเขามาเอาผู้สาวมานอนน้ำบ่หรือว่าจะเอาผู้สาวมานอนอยู่กลางป่าเห้ยหรือว่าจะเป็นเรือนของเผาตองเรืองบอ่เออ แปลกเนาะโอ้ไผ่มเห็ดี่นะชุนเผาตองเหลืองเขาก็มุงเฮือนมุงซานเขาก็บแบบนี้คือกันเหยอ้าขักเลยมันมีคนมาพี่น้องเลยน,น,นี่ต้นก,กระเช้อะไรอย่างมักมะเกาะนี่หมดแล้วพี่น้องตอนนั้นหลายต้นนั้น หมดแลยพุ่นอันนี้ก็ต้นหนึ่งสองต้นต้นมักอะเงะาะมะแงวมะแงวบรรยากาศกระชีคำคำนะพี่น้องเลยสี่หาโมงนะบ่ฝึกมา,าติเฮือนก็นไปถือไปซรายมาเลยแบบนีาา้ว้าขากเลย าการกลางคืนนี่มีชิดเห็นอยู่การตอนกลางคืนอาจจะเห็นพวกอนเห็นพวกยังนะต้นไม้นี่เขาตัดตะกีู้่น้องเลยว่าจะเป็นธนไงกันเนี่ย เลาะจนเกือบที่สุดห่วยเห็นยังบันดีเดี๋ยวเราจะเลาะไปทึงพอดีหนอหนึ่ง มาไลา่ได้าเด้เอาทุกคนวันนี้เราก็ลังเลาะเดินทักกลับทุกคนเลยเลาะจะสูนห่วยแล้วเห็นยังแตก่กินแต่กค่เห็นอยู่เห็นง,งูตัวหนึ่งแต่ว่าอาไรประทันมันไปนอนเลย

สวัสดทุกคนเลยบัลลีบ๊ปื๊บกับชิเดินทางกลับทุกคนเพราะว่าพลิกกับชิตกฟ้ากับชิมืดคนเดินก็ขอขอบใจเนาะมงมุกคูที่เข้ามาติดตามเลยเขามาชมคลิปกุงบ๊ปื๊บจนแต่ต้นจะจบแล้วก็เจอกันใหม่หนกก้าหน้าเราไปบังกันมาบ๊าปื๊บสิพาทุกคนไปหาอยู่หากินทางไรน่การติดตามขอบชมนกันทุกคนสำหรับวันนี้สาบายดี